ในการ สอนนะคะแล้วก็เทคนิคเนาะการทำข้อสอบนะคะลองมาทำดูเนาะมันเป็นยังไงอะไรยังไงนะคะสำหรับในส่วนของวิชาเศรษฐศาสตร์นะคะเนาะคราวที่แล้วนะคะ พูดถึงเรื่องของเอ่อ ทั้งหมดทั้งมวลไปแล้วนะคะแต่ว่ายังเหลือเติมคำในช่องว่างนิดนึงฝากเป็นการบ้านใช่ไหมคะอ่ะมาดูกันดีกว่านะคะว่าเราตอบถูกตอบผิดกันยังไงบ้างนะคะข้อหนึ่งในภาวะเงินเฟ้อเงินเฟ้อนะอ่ารัฐบาลจะต้องจัดทำงบประมาณแผ่นดินแบบใดนะคะบอกไปแล้วใช่ไหมคะเงินเฟ้อทำงบประมาณแผ่นดินเป็นนโยบายการคลังเราท่องว่าไงนะคะเพิ่มภาษีมีเกินดุล เพิ่มภาษีมีเกินดุลเพราะฉะนั้นดำเนินนโยบายแบบเกินดุล นะคะสองงบประมาณแผ่นดินปีห้าห้าเริ่มต้นและสิ้นสุดเมื่อไหร่ เริ่มต้นและสิ้นสุดเมื่อไหร่จำไว้ว่าเราจะนับก่อนสามเดือนเสมอเพราะฉะนั้นจะเริ่มต้นในวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ถึงสามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ข้อสาม รายได้ของรัฐส่วนมากนะคะมากที่สุดเนี่ยเรามาจากแหล่งใด นะคะนั่นก็คือภาษีนั่นเองภาษีอะไรคะภาษีอากรนะฮะโดยเฉพาะเรื่องของภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ใช่ไหมคะคนที่มีตังจากการประกอบอาชีพก็ต้องเสียภาษีใช่ไหมคะสี่ indirect tax คืออะไร ก็คือภาษีทางอ้อมนั่นเองเนาะภาษีมีสองรูปแบบคือภาษีทางตรงกับภาษีทางอ้อมใช่ไหมคะภาษีทางตรงเนี่ยนะครับไม่สามารถผลักภาระให้คนอื่นไปจ่ายได้ใช่ไหมคะแต่ภาษีทางอ้อมเนี่ยสามารถผลักภาระ นะคะในการจ่ายได้ อ่า นะคะข้อห้าเครื่องมือในการแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจของรัฐบาลคืออะไร ก็มีภาษี ใช่ไหมล่ะคะ เนาะในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจเนาะนะคะกระตุ้นเศรษฐกิจเอ่ยหรืออะไรเอ่ยนะคะเนาะเรื่องของเงิน เงินอะไรก็ว่ากันไป นะคะ ใช้คำว่าปริมาณเงินแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเงินเดี๋ยวกลับไปดูปุ๊บอ้าวงงอีกนะคะข้อหกภาวะเงินเฟ้อหมายถึงอะไร เขียนนิดนึงนะคะเป็นภาวะที่ demand มากกว่า supply อย่างต่อเนื่องใช่ไหมคะเป็นภาวะที่เศรษฐกิจใช้คำว่า econ แล้วกันนะคะเป็นภาวะที่เศรษฐกิจขยายตัว มากเกินไป เนาะขยายตัวอย่างรวดเร็วเลยนะครับปริมาณเงินหมุนเวียนน่ะนะคะเงินหมุนเนี่ยมันเยอะ เนาะเฟ้อเยอะต้องทำให้หดนะคะเจ็ดในภาวะเงินฝืด ถามเรื่องเงินฝืดนะรัฐบาลต้องจัดเก็บภาษีในอัตรา ถดถอย ถดถอยก็คือลดภาษีลง นะคะซึ่งจะแตกต่างกับภาวะเงินเฟ้อที่ต้องใช้อัตราภาษีแบบก้าวหน้านั่นก็คือเพิ่มภาษี นะคะแปดหนี้สาธารณะคืออะไรเอ่ยหนี้สาธารณะ เขียนไปนิดนึงค่ะ การกู้ยืมเงิน โดยรัฐบาล นะคะ โดยรัฐบาลซึ่งรัฐเนี่ยนะคะจะ ไปค้ำประกัน เงินกู้ให้ เนาะนะคะเงินกู้ให้ก็จะมีทั้งกู้ภายใน นะคะกู้ภายนอกกู้ภายในประเทศกู้ภายนอกประเทศอะไรแบบนี้นะคะเก้าหน่วยงานที่มีหน้าที่ในการจัดเก็บภาษีเงินได้ ก็คือกรมสรรพากร กรมสรรพากร นะคะแต่ถ้าเป็นภาษีเกี่ยวกับสินค้าฟุ่มเฟือยสินค้าในทาง negative เนี่ยก็จะเป็นกรมสรรพสามิตใช่ไหมคะถ้าเป็นสินค้านำเข้าส่งออกนะคะก็จะเป็นกรมศุลกากรนะคะ สิบเงินในความหมายอย่างแคบ ก็คือ เอ็ม หนึ่ง ใช่ไหมคะมีอะไรบ้าง เหรียญกษาปณ์ สอนไปแล้วนะคะอะไรอีกธนบัตร แล้วก็เช็คหรือว่าเงินฝากกระแสรายวันนั่นเอง นะคะ เหรียญกษาปณ์ธนบัตรแล้วก็เงินฝากกระแสรายวัน ทันนะ สิบเอ็ด อืม นั่นสิตก สิบเอ็ด หน่วยงานที่ผลิตเงินเหรียญของไทยนะคะเหรียญกษาปณ์ของเราเนี่ยใครเป็นคนผลิตเอ่ยกรม ธนารักษ์ นะคะกรมธนารักษ์เป็นคนผลิต ภาวะเงินฝืดหมายถึงอะไรอ่าเมื่อกี้มี demand มากกว่า supply ตอนนี้ก็ต้องกลายเป็น supply มากกว่า demand ใช่ไหมคะเป็นภาวะที่เศรษฐกิจมันทำไมเอ่ย ลดลงมากเกินไป นะคะปริมาณเงินหมุนเวียนเนี่ยมันมีน้อยเกินไปนะคะ ปริมาณเงินมันมีน้อยเกินไป นะคะ ต้องขยายเนาะเราจะไม่หดนะคะเพราะมันหดอยู่แล้วสิบสามเครื่องมือนะคะที่ธนาคารกลางเนี่ยใช้ควบคุมปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจนะคะก็คืออุปทานเงินตรา นั่นเอง ธนาคารมีอยู่สองประเภทเนาะทุกคนรู้อยู่แล้วนะคะคือธนาคารกลางเนาะธปคธนาคารกลางหรือว่า บี โอ ที อันเดียวกันนะคะและอีกอันหนึ่งก็คือธนาคารพาณิชย์ สิบห้า ลูกค้าของธนาคารแห่งประเทศไทย เนาะเรามักจะได้ยินเสมอว่า บี โอ ที เป็นนายธนาคาร ของธนาคารพาณิชย์เพราะฉะนั้นธนาคารพาณิชย์นี่แหละคือลูกน้อง นะคะคือลูกค้า ผู้ว่าราชเออผู้ว่าราชการไม่ใช่ผู้ว่าราชการผู้ว่าธนาคารนะคะแห่งประเทศไทยคนปัจจุบันคือใครเอ่ย รู้ไว้ นาย วิรไทยสันติประภพ นะคะนายวิรไทยสันติประภพ เงินเฟ้อประเภทใดที่ทำให้เกิดแรงจูงใจในการลงทุนไม่เฟ้อเลยก็ไม่ดีนะคะต้องเฟ้ออ่อนๆประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกำลังดี นะครับประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ กำลังดี สิบแปดเงินเงินหมายถึงอะไร โอ้โหวันนั้นอธิบายซะยืดซะยาวเลยนะคะเนาะที่บอกไปสิ่งที่ป๊อปก็คือสิ่งที่ประชาชนนะนะนะคะยอมรับ กันโดยทั่วไปนะคะว่าใช้เป็นสื่อกลาง ในการแลกเปลี่ยน สินค้า เนาะคุณสมบัติของเงินก็มีเยอะแยะมากมายใช่ไหมคะ สิบเก้าถ้าจะกระตุ้นการลงทุนรัฐจะต้องจัดทำงบประมาณแผ่นดินแบบใด กระตุ้นแสดงว่าเขาพูดถึงเงินฝืดใช่ไหมคะต้องขาด ดุล นะครับเพิ่มภาษีมีเกินดุลแต่นี่เป็นเงินฝืดก็ต้องขาดดุลยี่สิบการที่จะผลิตเงินออกมาใช้รัฐบาลต้องมีสิ่งใดเพิ่มขึ้นจึงจะผลิตได้ หลายอย่างเนาะเงินคงคลังอย่างนี้นะคะดุลการชำระเงิน อย่างนี้ นะคะเนาะพันธบัตรรัฐบาล เยอะแยะมากมายเลยนะคะเนาะ เราลองมาดู นะคะข้อสอบกันดูดีกว่า นะคะ จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า นะคะจะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า พร้อมไหมคะ ห้าสิบข้อต่อจากนี้ไปนะคะถ้าทุกคนพร้อม เริ่มค่ะ ข้อหนึ่งข้อใดไม่ใช่สาเหตุที่ต้องศึกษา นะคะ ในวิชาเศรษฐศาสตร์ มนุษย์มีความต้องการอย่างไม่มีขีดจำกัดใช่ไหม ใช่ การเพิ่มขึ้นของประชากรโลกใช่หรือไม่ ก็ใช่มันสัมพันธ์กันใช่ไหมล่ะทรัพยากรทางเศรษฐกิจโอ้ มีความอุดมสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์แล้วจะมาศึกษาเศรษฐศาสตร์ทำไมล่ะจ๊ะในเมื่อเศรษฐศาสตร์คือการศึกษาเรื่องราวของทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่อย่างจำกัดใช่ไหมล่ะให้เพียงพอต่อความต้องการของมนุษย์ที่มีอยู่อย่างไม่จำกัดล่ะ ทรัพยากรมีน้อยเมื่อเทียบกับความต้องการนะฮะทุกข้อใช่หมดเลยยกเว้นข้อสาม จะเกิดอะไรขึ้นบ้างเมื่อทรัพยากรธรรมชาตินะคะมีปริมาณที่ตอบสนองต่อความต้องการของมนุษย์ได้อย่างทั่วถึง